สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ความลับก้นบึ้งหัวใจเขาเกี่ยวกับคุณความลับ ที่เขาคิดนะคะที่มันอยู่ในหัวใจของเขาอะนะใต้ก้นบึ้งหัวใจเขาอะนะ ที่เกี่ยวกับคุณคืออะไร เพื่อนๆใครที่ผ่านเข้ามาเจอพี่นกคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะนะคะถ้ากด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อนๆเรามาดูความลับใต้ก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะ ที่เขารู้สึกถึงคุณจากใต้ก้นบึ้งหัวใจของเขาเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปล้วงกันในก้นบึ้งหัวใจเขาเนาะนะฮะ ก็ใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานสุ่มพลังงานแรนดอมนะหรือถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเช็คดวงส่วนตัวกับพี่นกก็ทักเข้ามาได้ค่ะเนาะพี่นกมีโพสต์ภาพ คิว อาร์ ไว้อยู่ตรงที่โพสต์รูปภาพสแกนเข้ามาคุยกันได้นะฮะตอนนี้มีโปรด้วยโปรของพี่นกเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบแปดมกราคมนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็มีเพิ่มการ์ดข้อความฟรีๆให้คุณไปเลยจากเขาคนนั้นถึงคุณนะถ้าคุณอยากจะเข้ามาถามหรือมีปัญหาความสัมพันธ์อยากจะถามหรือจะถามเรื่องราวอื่นๆก็ดูได้หมดนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีแบบโทรคุยอะไรทุกแบบเข้ามาคุยกันได้นะคะประมาณนี้เรามาดูกันนะคะความลับ ความลับ ก้าน <laughs> ความลับ ความลับก้นบึ้งหัวใจเขาเกี่ยวกับคุณคืออะไรนะคะมาดูซิเขาคนนี้นะคะอธิษฐานนึกหน้านึกชื่อเขานะคะคนที่คุณคบอยู่ดูใจอยู่คุยอยู่ไม่รู้แหละสถานะใดนะ ความลับ ก้นบึ้งหัวใจของเขาคืออะไรที่คิดเกี่ยวกับคุณนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ช่วยสื่อสารพลังงานผ่านไพ่สำรับนี้ ความลับที่มันอยู่ใต้ก้นบึ้งหัวใจเขาที่คิดเกี่ยวกับคุณน่ะนะที่รู้สึกถึงคุณน่ะ เป็นอย่างไรมาดูพี่นกจะเปิดให้สิบใบแล้วเดี๋ยวอ่านนะโอ้ The Death นะฮะ การจบสิ้นนะฮะ แต่ The Death สำหรับนี้เขากอดกันนะเพื่อนๆนะเขารักกันแล้วก็อะไรอีกคะ The Fool นะคะ ยังไม่อ่านก่อนนะ <laughs> พี่นกเปิดไพ่ให้เต็ม ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอ่านทีเดียวความลับใต้ก้นบึ้งหัวใจเขาที่เกี่ยวกับคุณนั้นน่ะคือเรื่องอะไรนะคะ พี่นกวางกล้องใกล้เกินไปอีกแล้ว จะพอไหมเนี่ยโฟกัสนะคะ ความลับใต้ก้นบึ้งหัวใจเขาที่คิดเกี่ยวกับคุณนะ คืออะไรที่รู้สึกถึงคุณ คิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณนั่นแหละในก้นบึ้งหัวใจเขาอะนะ ที่มีต่อคุณคืออะไร ความลับ ในก้นบึ้งหัวใจของเขา ที่เกี่ยวกับคุณคือเรื่องอะไร อันนี้คือห้าไม้เท้านะเพื่อนๆ ห้าไม้ฮะ แล้วก็อะไรคะ Six of Wands หกไม้เท้านะคะไพ่แห่งชัยชนะ ความลับในก้นบึ้งหัวใจเขาคืออะไร The Magician นะคะ อะไรอีกคะ ห้าเหรียญนะคะ เดี๋ยวสับนิดนึง หกไม้ Magician ห้าเหรียญนะคะ โอ้ สี่เหรียญไม่ใช่ห้าเหรียญ Three of Pentacles นะคะ ความลับในก้นบึ้งหัวใจเขาที่มีต่อคุณคืออะไร The Moon นะคะ ใต้สำรับคืออะไรคะ ใต้สำรับคือ Hermit ใต้สำรับ Hermit ค่ะ เอามาวางเลย ง่ายดี Hermit วางไม่พอพื้นที่แล้วเนาะ Hermit นะคะ ใต้สำรับคือ Hermit นะเพื่อนๆ มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวพี่นกขอปรับหน้ากล้องนิดนึงแล้วกัน โยกเยกโยกเยกนิดนึง เห็นไหม เออ เออนะ นะคะ ได้ไหม เดี๋ยวลงมาหน่อย โอเค โอเคได้ละ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อืม โอเค มาค่ะ ความลับที่อยู่ในก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีต่อคุณคืออะไร เขารู้สึกว่าเหมือน คนคนนี้นะ เหมือนจะจบอยู่ที่คุณแล้วแหละเนาะ เขาจะจบอยู่ที่คุณแล้วเขาคนนี้เดอะฟูเนี่ยเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ คุณสองคนน่าจะมีพลังงานของคนที่จบกันแล้วเลิกกันไปแล้ว ในจิตใจของเขาเขาคิดว่าคุณน่ะ เขาอะความลับที่อยู่ในใจเขาคือ เหมือนเขามีเคยเจอพลังงานของคนที่ เจอปัญหานะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความจบสิ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้มันอึดอัดในหัวใจของเขาอึดอัดมาก มันเหมือนถูกบีบถูกรัดไว้อะนะ มันเหมือนโดนมัดไว้จะไปทางไหนก็ไม่ดี แต่คุณน่ะมีค่าต่อเขามากๆ เขามองว่าคุณน่ะมีค่ามากๆ แต่คุณสองคนเจอประเด็นแล้วนะคะ ปัญหาที่เจอกันอยู่ตอนนี้ห้าดาบนะ มันทำให้คนคนนี้นิ่งเงียบ คุณรู้ไหม ความลับที่อยู่ในจิตใจของเขาคือเขาทุกข์มาก เขาทุกข์คุณอาจจะมองดูว่าคนคนนี้ปิดกั้นนะปิดประตูล็อกกุญแจซะอย่างแน่นหนาเลยแต่คุณรู้หรือเปล่า ภายในประตูนี้มันมีอะไรอยู่รู้หรือไม่นะในก้นบึ้งหัวใจของเขาก็คืออยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณมันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่หลุดพ้นกันแล้วของคนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันของคนที่จบสิ้นกันไปแล้วในความสัมพันธ์คนที่เป็นอิสระจากกันแล้ว The Fool คุณสองคนเจอปัญหาหรือมีการทะเลาะได้แยกกันไปแล้วนะได้มีการหย่าร้างหรือแยกย้ายกันไปแล้วคนคนนี้นะความลับในก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีต่อคุณนะคุณรู้ไหมคืออะไรคนคนนี้รักคุณมากมั่นคงต่อคุณมากอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณนะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ move on กันไปแล้วในตอนนี้เขาอึดอัดหาทางออกไม่เจอนะหายใจไม่ทั่วท้องอึดอัดคัดข้องไปหมดเลยในตัวของเขาคุณก็มีเสน่ห์ซะเหลือเกินนะนะคนคนนี้ความลับในก้นบึ้งหัวใจของเขาคือเขาจะวางแผนเพื่อที่จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้ทุกข์มากโศกเศร้าเหน็บหนาวอ้างว้างกลางคืนนอนหลับยากมากนะแล้วก็ส่องคุณตลอดด้วยเพื่อนๆ The Hermit สอดส่องคุณทางโซเชียลตลอดหรือว่าจะมาส่องที่ทำงานที่ไหนไม่รู้แหละแต่คนคนนี้ส่องคุณแน่แล้วคนคนนี้รักคุณมากเขาไม่มีทางปล่อยคุณให้หลุดมือต่อให้ตอนนี้แปดดาบมาสี่เหรียญมาอะไรยังไง The Death The Fool ยังไงไม่รู้แหละการหลุดพ้นนะแล้ว The Fool นี่คือการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงนะอืมนะ The Death กับ The Fool มาเนี่ยมันก็จบแล้วก็มาเริ่มต้นนะเพื่อนๆนะแล้วพลังงานของ Six of Swords Six อ่า Six of Wands สำหรับนี้คือการกลับมาเอาชัยชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยพลังงานของเขานี่เป็นคนที่เหมือนมี sense มี sixth sense มีรางอย่างหอนมีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะเขาอะเป็น magician นี่คือเขากลับมาเขาจะเสกเขาจะสร้างเขาจะสรรในใจของเขาคิดว่ากลับมารอบนี้เมื่อเขาขยายกับ The Fool ก็ Magician จะกลับมาเอาชัยชนะนะความสัมพันธ์ที่ตายจากกันไปแล้วเขาคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่จะกลับมาเอาชนะใจคุณจะกลับมาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาทำให้ประตูหัวใจของคุณที่ถูกปิดไปแล้วเนี่ยต้องถูกเปิดออกเขาคนนี้ยังมืดแปดด้านเหมือนโดนมัดอึดอัดคัดข้องมันเหมือนเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ตอนนี้ในความสัมพันธ์คุณสองคนกับเขาทุกข์มากกังวลมากนอนไม่หลับคนคนนี้คุณรู้ไหมใน ความลับก้นบึ้งหัวใจของเขาที่เกี่ยวกับคุณเขาทุกข์มากกังวลมากรักคุณมากเขารักและคิดถึงความรักและความคิดถึงของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขเลยเพื่อนๆความรักและความคิดถึงของเขามันมีแต่ความทุกข์ความโหยหาความอึดอัดความขัดข้องแล้วก็ความที่เสียดายที่จะสูญเสียคุณไปกลัวมากๆที่สุดเลยหนึ่งอะไรรู้ไหมที่เขากลัวนะคะ ในหัวใจของเขาความลับที่อยู่ปกปิดในใจเขาที่เขาไม่เคยแกะไม่เคยสื่อสารไม่เคยบอกเนี่ย คือกลัวผู้หญิงที่มีค่าผู้ชายที่มีค่าที่ สามารถดูแลตัวเองได้เก่งคนนี้จะหลุดมือเขาไปนะฮะคุณสองคนมีปัญหาการจบสิ้นกันไปแล้วได้มีปัญหาการทะเลาะแล้วหย่าร้างแจกแยกแยกย้ายกันไปได้มีปัญหาของการที่ยังไม่คลุมเครือยังคลุมเครือกันอยู่ในความสัมพันธ์พูดผิดยังคลุมเครือกันอยู่ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ยังไม่สามารถชัดเจนได้อันนี้ประเด็นของคุณที่ศูนย์สองคนเจออยู่ ในก้นบึ้งหัวใจของเขาความลับที่อยู่ความลับ ก้านเบื้อง ก้นบึ้งเออจดไว้นะคะงงความลับก้นบึ้งหัวใจของเขาเนี่ย เกี่ยวกับคุณนะฮะ <laughs> งงกับตัวเลขตัวเองจดเองก็งงเองมันความรักที่มันอยู่ใต้ก้นบึ้งหัวใจของเขา คือกลัวที่จะสูญเสียคนที่มีค่าที่สุดไปเพราะเขาคนนี้รักคุณมากนะคะกลางคืนน่ะนอนหลับยากมากทุกโศกเศร้ากังวลนะแล้วก็พยายามสอกส่องคุณตลอดส่องคุณทุกวันคนนี้พี่นกกล้าการันตี Hermit มาเป็นไพ่ใต้สำรับส่องคุณตลอดคนที่จบคนที่หันหลังคุณอย่ามองว่าเขานิ่งเขาเงียบแต่แต่คุณรู้ไหมสอดส่องคุณตลอดค่ะส่องคุณตลอดเลยเนี่ยมีทุกธาตุราศีเลยนะ อืมสอดส่องคุณตลอดอ่ะอืมกันพิจิกได้กันได้นะคะแล้วก็คุมได้มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูมีครบหมดแหละนะไม้เท้าก็มามีไหมไม้เท้า ไม่ไม้เท้ามาอืมมีครบหมดทุกธาตุราศี ความลับใต้ก้นบึ้งหัวใจของเขานะคะเขาคนนี้คือรักคุณมากอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาเอาชนะใจคุณนะจะกลับมาสร้างจะกลับมาสรรจะกลับมาทำทุกๆอย่างคุณอยากได้อะไรเดี๋ยวก็จะกลับมาสร้างให้คุณทุกอย่างเลยคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขามากเพียงแค่เขาไม่แสดงออกเท่านั้นเองคนคนนี้แต่ตอนนี้ยังมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยตกกลางคืนนี้เหน็บหนาวอ้างว้างโศกเศร้าโอ้โหพลังงาน The Moon แปดดาบแล้วก็สี่ดาบมาสี่เหรียญมาแบบนี้ห้าไม้มาแบบนี้เพื่อนๆบอกตรงๆถ้าคุณดูผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นิ่งเงียบเคร่งขรึมนะเพราะพลังงานเหรียญนี่เขาก็น่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่นิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกนะ บอกให้คุณรู้ไว้เลยคนที่นิ่งคนที่เงียบกันอยู่ตอนนี้ความลับใต้ก้นบึ้งหัวใจของเขาเขารักคุณมากและอยากจะกลับมาสู้อยากจะกลับมาสร้างเขาไม่ปล่อยคุณไปค่ะนี่แหละคือความลับที่อยู่ในหัวใจของเขานะเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเรามาดูพลังงานของคุณกับเขากันหน่อยว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะพี่นกจะต่อเลยนะคะไม่เก็บไพ่แล้วนะ เขาคนนี้บทสรุปแล้วกันบทสรุปของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อเราดูพลังงาน ความลับก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีต่อคุณรักคุณมากๆคุณนี่เป็นควีนเหรียญที่อยู่ในใจของเขาเลยจะกลับมาสร้างสรรค์ทุกอย่างจะกลับมาเอาชัยชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะจะกลับมาสร้างวางแผนความลับที่อยู่ในใจเขาเขากำลังวางแผนที่จะหาทางกลับมากับมาหาคุณนะเพื่อนๆนะเขาคนนี้เนาะ คุณอาจจะมองดูว่าเขาปิดประตูหัวใจแล้วได้หรือนิ่งเงียบไปแล้วเป็นไปไม่ได้แล้วพี่นกเราจบกันแล้ว The Death มาเนอะ The Fool ต่างคนต่างเป็นอิสระกันแล้วแต่บอกให้คุณรู้ค่ะเพื่อนๆเขาคนนี้กำลังวางแผนที่จะวนกลับมาอยู่นะ เนี่ยสามเหรียญคือการวางแผนแล้วคือการวนกลับเนาะ อะไรโอ้ The World ประสบความสำเร็จบทสรุปของคุณกับเขา มีการกลับมา วนกันอยู่ในชีวิตนั่นแหละการจบครั้งนี้การ move on ไปครั้งนี้คุณสองคนจะได้วนกลับมาในชีวิตของกันและกันบอกตรงๆความสัมพันธ์นี้เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากๆเนี่ยสิบดาบเนี่ยนะคะ พลังงานสิบดาบเนี้ยมันจะจบสิ้นนะเมื่อเขามาขยายกับ The World นะมันคือการจบสิ้นความเจ็บปวดนะความรู้สึกอ้างว้างเหน็บหนาวนะเนี่ยเห็นไหม ตึกบ้านร้างนะคะไม่มีอะไรเลยมีแต่หิมะเหน็บหนาวอ้างว้างโหวกเวกนะฮะเยือกเย็นเนี่ยความรู้สึกเหล่านี้มันจะจบสิ้นไปแล้วนะคะ บทสรุปของคุณสองคนโอ้โหคุณคือคู่แท้นะคะรักแท้คู่แท้สองถ้วยพลังงานของคุณกับเขาคือคู่แท้รักแท้กันนะคะ มันจะจบสิ้นแล้วก็จะกลับมามอบถ้วยให้กันเห็นไหมคนคนนี้ชาวกรกฎได้ ชาวธาตุน้ำก็มาคนคนนี้คือคู่บุญคุณเห็นดอกบัวไหมดอกบัวดอกบัวนะคุณคนนี้คือคู่บุญของคุณนะเขาคนนี้จะกลับมา take action นะคะจะกลับมาสู้ไม่ถอยในความสัมพันธ์นี้พลังงานของคุณสองคนกับเขาในความสัมพันธ์นี้หนักเหนื่อยหน่วงจริงๆนะบทสรุปของคุณสองคนถ้าผ่านเนี่ยสมองเขาเหมือนโดนช็อตเลยไฟฟ้าเต็มไปหมดคิดถึงคุณมากรักคุณมากคนนี้คิดต่างๆนานาในหัวของเขาว่าจะไปต่อยังไงอะไรดีโอ้พลังงาน Twin Flame ก็มาเพื่อนๆสี่ไม้เท้าและคุณเห็นไหมกระจกเงาสะท้อนน่ะ เขาสะท้อนมองกระจกแล้วก็สะท้อนเห็นเป็นคุณนี่คือพลังงาน Twin Flame นะ The Sun บทสรุปของคุณสองคนสวยสวยมากๆ The World The Sun มาบทสรุปของคุณกับเขาคู่ Twin Flame อีกแล้วมาเขาคนนี้จะมีโอกาสได้มา union กับคุณแน่นอนนะคะหลังจากผ่านการเจ็บปวดทุกข์โศกโศกเท่าทรมานหดหู่คิดมากคิดเยอะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะฮะคนคนนี้นะฮะเขานะฮะ Five of Cups จะกลับมาได้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ The Sun กับ The World มา ห้าถ้วยพลังงานของคุณกลับมาแล้วก็ยังมีความเหน็บหนาวอ้างว้างโศกเศร้ากันบ้างนั่นแหละเนาะอนาคตโอ้ The Sun ได้กลับมาเริ่มต้นกันแน่นอนนะฮะ The Sun แล้วก็หนึ่งดาบไม่ใช่หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าบทสรุปของคุณกับเขาสวยค่ะสวยมากคุณสองคนได้สมหวังเมื่อผ่านเห็นไหมพี่นกอ่านแล้วว่าสิบดาบนี่คือการจบสิ้นของความเหน็บหนาวอ้างว้างความเจ็บปวดจบสิ้นความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งแหล่ความโศกเศร้าอะไรอาวรณ์คุณสองคนจะกลับมามอบถ้วยให้กันจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณสองคนคือคู่รัก Twin Flame อีกแล้วนะคะคู่รัก Twin Flame มาเราเปิด romance นิดหน่อยแล้วกันเนาะ ดูไพ่ romance นิดนึงแล้วก็ดูการ์ดข้อความของคู่ twin นะคะ ดูการ์ดข้อความคู่ twin หน่อยนะคะ อืมการ์ดข้อความของพี่นกนะคะแล้วก็ ไพ่ romance นะคะ เดี๋ยว ไพ่ romance อยู่ไหน อืมอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนนะพี่นกเอาไพ่ก่อนนะคะ ดึงไพ่ก่อนนะเขาคนนี้นะคะเพื่อนๆจะกลับมาประสบความสำเร็จกับคุณแน่นอนทั้ง The World ทั้ง The Sun มาคุณสองคนก็ไม่ไปไหนกันหรอกเพื่อนๆวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละ นะวนไปเวียนมาคนคนนี้คือคนที่เคยหักหลังคุณได้เคยทำให้คุณเจ็บปวดได้หรือไม่พลังงานมีบางคนบางท่านไม่ใช่ทุกท่านนะคนคนนี้เคยหักหลังคุณไหมหรือไม่บางคนบางท่านก็พลังงานของคนที่เคยเจ็บปวดมาในความสัมพันธ์เก่าๆของเขาสิบดาบนะมันอ่านได้หลายพลังงานนะคะอาจจะเป็นของใครบางคนบางท่านพลังงานของคุณคือคู่รัก twin ใครที่มาดูคลิปนี้ชาว twin อีกแล้วนะคะเราดูนิดนึงให้ไพ่ Romance Angel Guideline ช่วยบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือคู่ twin แหละชัดชัวร์นะเมื่อชัดชัวร์ว่าเป็น twin แล้วนะคุณตอนนี้เจอปัญหาอะไรกันอยู่มาดูก่อนอันนี้คือบทสรุปคนสองคนได้ลงเอยได้ประสบความสำเร็จแน่นอนมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนเนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นหนึ่งไม้เท้าเป็นใต้สรุปการเริ่มต้นแล้วก็การกลับวนกลับมา The World คุณสองคนคือ The World กับ The Sun นี่คือไพ่แห่งการแต่งงานมีโอกาสวนกลับมาแต่งงานคุณสองคนในความสัมพันธ์นี้ไพ่ romance บอกว่า guideline ให้คุณมองบวกคิดบวกนะคะทำสิ่งที่ดีอธิษฐานขอพรนะคะ โอ้โหคุณสองคนคือคนที่จะได้มาแต่งงานจริงๆพี่นกอ่านผิดไหมล่ะเนี่ย The World The Sun มาแล้วการเริ่มต้นใหม่คุณสองคนจักรวาลล็อกกันและกันไว้แล้วนะคะคุณคือคนที่เขาจะสวมแหวนให้คุณแล้วคุณก็คนที่จะ เกี่ยวก้อยคนที่จะคล้องแขนเขาเข้าพิธีวิวาห์ Heart to Heart Conversation คุณสองคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานของไพ่ romance บอกว่า คุณสองคนน่ะต้องเปิดใจคุยกันนะเรียนรู้กันอย่างเรียนรู้กันไม่เพียงพอให้เปิดใจคุยกันให้เต็มที่นะคะศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะความสัมพันธ์นี้ let go to control issue นะฮะ ปลดปล่อยนะคะอย่าไป control ในความสัมพันธ์นะฮะ อะไรอีกคะ Playfulness คนสองคนอนาคตได้กลับมามั่นหมายได้แต่งงานแล้วจะมีความสุขกันมากๆ Playfulness น่ารักอ่อนโยนโอ้โหโรแมนต์นะคะกลับมาก็หวานแหววลึกซึ้งอยากจะกระจุบกระจิบอยากจะอยู่ใกล้กันอยากจะสัมผัสว่าน่ารัก คนที่เป็นผู้หญิงก็สดใสร่าเริงอ่อนโยนนะคะผ่องใสแล้วคนที่เป็นผู้ชายเขามี passion ต่อผู้หญิงมากๆเลยนะคะกลับมาจะอ่อนโยนจะกระนุ้งกระนิ้งโอ้คุณสองคนคือคู่ twin จริงๆแล้วเป็น past life กันนั่นแหละเนาะ past life relationship ความสัมพันธ์นี้ก็คือความสัมพันธ์ของชาว คู่รักจากอดีตที่วิญญาณกลับมาเจอกันอีก Keep open your mind เห็นไหมเปิดใจคุยกันก็ตรงเลยประเด็นของคนสองคนเนี่ยนะ heart to heart conversation แล้วก็ open your mind Keep open your mind เปิดใจคุยกันนะคะเรียนรู้กันและกันใต้สำรับโอ้โห สวย Worth waiting for ความสัมพันธ์นี้ คุ้มค่าแก่การรอคอย คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักที่เคยมีคนรักหักหลังมาแล้วนะคะสิบดาบเนาะพลังงานของคนที่เจ็บปวดหนักมากนะคะแล้วก็มามาเจอพลังงานกับคุณอีกเขาก็ยังกังวลหรือยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ไม่กล้าที่จะเปิดใจคบกับคุณหรือมันเหมือนมีพลังงานเหมือนกับว่ากล้ากล้ากลัวๆอย่างเงี้ยแต่ก็ยังหนักยังหน่วงอยู่ในใจของเขา คนคนนี้ถ้าคุณรอเขาต่อไปเพื่อนๆบอกตรงๆเนี่ย อืม Worth waiting for ค่ะ คุ้มค่าแก่การรอคอย Divine time is a work in your love life นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของจักรวาลต้องรอจักรวาลนะคะเพื่อนๆ Worth waiting for ก็คือรอวันเวลาที่ควรค่าแก่การรอคอยนั่นแหละคุณสองคนต้องรอจักรวาลจัดการ เพราะพลังงานคู่รักของคุณคือจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้องมองอยู่นะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คู่ของคุณนี่แหละพลังงาน twin ด้วย แล้วก็พลังงานของชาว past life relationship ก็คือคู่รักที่ติดตามกันมาจากอดีตเราดูข้อความนะฮะของ twin นิดนึง เพราะอันนี้คือคู่รัก twin นะ Worth waiting for ถ้าคุณผ่านอุปสรรคระดับสิบดาบได้ปัญหาเนี่ยให้ใช้พลังงานคิดบวก keep open your mind นะคะ เปิดใจแล้วเรียนรู้คุยกันเนี่ย คุณผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนี่นะ Let's go to control issue ทั้งหมดทั้งหลายแล้วเนี่ยนะ คุณสองคนเนี่ยคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน เพื่อนๆ ข้อความจากเขาส่งถึงคุณชาว twin flame ของคุณ เส้นทางของเราจะกลับมาบรรจบกันเสมอนะคะ อันนี้คือข้อความจากคู่รัก twin ของคุณนะ อะไรอีก ฉันอยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขน ฉันอยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขน ฉันเป็นของคุณตลอดไป ความรักของเราเป็นนิรันดร ความรักของเราจะไม่สิ้นสุด ฉันคิดถึงคุณตลอดเวลา ความรักที่ฉันมีต่อคุณนั้นแข็งแกร่งมากกว่าที่เคย พอนานเข้านานวันเข้าความรักนะคะ มันก็เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นนะเนาะคุณคิดถึงฉันแบบที่ฉันคิดถึงคุณหรือเปล่า เออเนี่ยนะคุณคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณไหมนะเขาถามอะไรคะ ต้อง ตอนนี้ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลาของคุณกับเขานั่นแหละตอนนี้นะต้องแยกย้ายกันก่อนนะ ใต้สำรับคืออะไรคะฉันคิดถึงคุณอ่าฉันคิดถึงคุณอีกแล้วนะคะก็คนนี้คิดถึงคุณมากเลยเนาะอืมชาววันจันทร์ วันศุกร์วันอาทิตย์วันพฤหัสวันอังคารนะคะแล้วก็อะไรอีก ดูซิอันนี้วันอะไร วันศุกร์วันอังคารวันพุธวันพุธวันศุกร์วันจันทร์วันอาทิตย์วันอังคาร นะคะ วันศุกร์วันอังคารศุกร์อังคารพุธ พฤหัสอาทิตย์นะศุกร์อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์นะคะโอเคเรามาดูข้อความสำหรับนี้อีกนิดนึงละกันว่าเขาอยากบอกอะไรบ้าง อีกสักกัดข้อความนะภาษา วันนี้พี่นกจะอัพคลิปเดียว อัพคลิปเดียวไม่ว่างแล้วจะไปทำดวงต่อนะคะให้เพื่อนๆคลิปเดียวก่อนนะเมื่อวานอัพไปให้สี่คลิปเลยก็ไปดูอันนั้นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำให้ใหม่นะนะฮะเนี่ยไม่มีเวลามีเวลาพี่นะพี่นกจะอัพให้สักสองสามคลิปนะ วางเป้าไว้จะอัพให้สักสองคลิปอย่างน้อยหรือว่าสักสามสี่แล้วแต่พี่นกว่างอะเนาะแต่ก็จะพยายามไม่ให้ขาดเมื่อวานซืนไม่ได้อัพคลิปให้เลยเนาะติดมากจริงๆตีสองครึ่งกว่าจะได้นอนก็เลยไม่ไหวแล้วอ่านไพ่ก็งงๆสลึมสลืมแล้วสมองนะ สองหัวข้อนั้นงงๆไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะเพราะว่ามันจะหลับไม่หลับเลยแล้วพยายามไม่ได้ข้อความของเขาที่อยากบอกคุณออกคือ I could be your hero เขาบอกว่าเขาสามารถเป็นพระเอกนางเอกให้คุณได้นะเออมาหวานแหววมาเลยนะคะ reach out นะคะ reach out ก็ไม่ต้องแปลแล้วแหละคุณเข้าใจอยู่แล้ว นะ หนึ่งดาบนะฮะ หนึ่งดาบชัดเจนที่สุดในใจแล้วคุณคือคนของเขานะคะเลือกคุณเป็นหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งมาหมายเลข twin จริงๆ You are so very beautiful Why do you need me คุณสวยขนาดนี้แล้วทำไมคุณถึงยังต้องการผมอีกล่ะฉันอีกล่ะเออนะ You are wrong เออเขาบอกคุณผิดคุณทำอะไรผิดคุณไปทำอะไรผิดคะ ทำอะไรผิดน่ะอืมคุณทำอะไรเขา I worry I worry very I worry about us a lot เขาบอกว่าเขากังวลเกี่ยวกับเราสองคนมากเลยนะอืม กังวลมากเลยเขารักคุณมากไงเนาะ นี่พลังงาน twin flame นะ เขารักคุณมากเลยคนนี้นะคะอะไรคะ อีโก้คนนี้อีโก้นะคะเขาบอกว่าเขามีอีโก้นะ สุดท้าย สุดท้ายคืออหย่าง สุดท้ายอย่าบอกอะไร อะไรคะ I want to อ๋อสุดท้ายแล้วผมต้องการสร้างครอบครัวกับคุณชัดเจนในใจแล้วว่าคนที่จะสร้างครอบครัวด้วยคือคุณคือเธอเท่านั้นนะคะหนึ่งดาบมาเนาะ I hope you will wait for me ผมหวังว่าฉันหวังว่าคุณจะรอฉันได้รอผมได้นะคะใต้สำรับการ์ดข้อความคือ Your family won't like me นะให้อีกใบสิเขาบอกว่า ครอบครัวของคุณไม่ชอบเขาเหรอ อะไรคะใต้สำรับ Sex with you โอ้ อันนี้ yes นะคะ ชัดเจนที่สุดในใจของเขาอ่ะ เออ ให้เห็นแบบนี้ได้แล้วอันนั้น yes นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง let me hold you นะพอละ เขาบอกว่าขอให้ผมจับมือคุณไปนะ จูงมือกันไปนะ เออ ประมาณนี้แหละ let me hold you นะ อืม นะคะ นี่คือข้อความของเขาที่อยากบอกคุณหนึ่งดาบคือชัดเจนที่สุดในใจมากแล้วว่าคนที่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วคนที่เขาเลือกหนึ่งเดียวที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวด้วย yes ใช่ เขาคนนี้ก็คือคุณแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าครอบครัวของคุณไม่ชอบเขาเหรอ ก็ไปดูข้อความไหนที่เป็นของคุณนะฮะ อืม เขาบอกว่าขอให้เขาได้จูงมือเขาไปนะ เออเนี่ยคนคนนี้ต้องการทางเพศกับคุณมากๆด้วย น่าจะมีเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วไหม หรือคนที่ยังไม่เคยเจอกันก็ได้รู้สึกถึงกันมาก อยากสัมผัสโหยหาได้หมดนะคะ แล้วก็เลยไม่ให้เข้ากล้องอันนี้นะ เดี๋ยวโดนปิดกั้นนะ อันนี้คือต้องการคุณมากๆนะ คำภาษาอังกฤษก็ไม่อ่านซ้ำแล้วเดี๋ยวโดนปิดกั้นนะ ประมาณนี้ข้อความจากเขาถึงคุณใครมีปัญหาทุกข์ร้อนจิตใจ อยากจะเคลียร์อยากจะคุย อยากจะระบาย พิมพ์ได้คอมเมนต์หรือถ้าสนใจที่จะเช็คดวงส่วนตัวให้เป็นดวงของคุณเลย ก็เข้ามาคุยกับพี่นกได้ถ้างบน้อยก็สแกน คิว อาร์ เข้ามาคุยกันก่อน ว่าคุณทุกข์จริงๆ พี่นกก็จะคุยด้วยนะคะ แบบค่าครูที่ไม่จัดหนักไป คุยก่อน คุยก่อน สแกน คิว อาร์ แล้วก็ทักมาไม่ต้องกังวลอะไร พี่นกใจดีมากนะคะ คุยกันก่อน ใครที่ยังไม่ได้คุยกับพี่นกคุณไม่รู้หรอกนะ ว่าพี่นกเอ่อ เอ่อคุยกับลูกดวงที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวแบบไหนเข้ามาคุยกันก่อนนะนะคะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะคะอืมฝันว่าได้เงินได้ทองนะอืมนะคะตื่นขึ้นมาจะได้ได้เงินได้ทองสิ่งที่เราตามหาทุกวันไปทำมาหากินนะขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จทุกด้านเลยแล้วก็โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้ก็ได้แค่คลิปเดียวแหละนะคะนะคะ สวัสดีค่ะ